โอ้โห ปลา ปลา
นนท์มานี่นนท์ มาฝั่งนี้
พาเนต้ามาดูปลาครับ
นี่ว่าแต่ว่า เคยเบ็ดเบ็ดออนโกคือ อิงเราบ่ค่อยไก่ไปนะ
ปลา โอ้ปลา โอ้ยตู้นี้สวยจังเลย ตู้นี้สวยจังเลยครับ อ่าพี่องุ่นก็มาครับ โอ้โห พี่บาสกับพี่เบสนะครับนี่ครับเนตต้าน้อยๆเนตต้าน้อยๆดูอะไรปลาไหนไหนไหนปลาชี้สิลูกนับนับนับหนึ่งสองสามสี่ห้านับสิ โอ้ดูปลา ดูปลาครับอยู่ที่ศรีสะเกษอควาเรียมนะครับ โอ้ โอ้ โอ้โห ปลานี่คนคนนี้ชอบปลา มันมืดอะแม่เนาะ
อืมต้องข้างในอ่ะ
เออ อ่ะค่อยๆดูไปค่อยๆดูไป สวยครับนะมากี่ครั้งก็ยังสวยอยู่นะครับ นะยิ่งใหญ่เสมอครับ โอ้สีขาว ตู้นี้สีขาวล้วนๆเลย ไปแล้วครับวิ่งไปแล้วเนต้า ชอบเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งครับนี่ครับศรีสะเกษอควาเรียมนะครับ อันนี้ปลายังนี่ ปลาข้าวดำครับ อืมปลาเขาดำ โอ้ตัวใหญ่มากครับ ปลาหนูชอบปลาโอ้โหปลาเยอะเลยเอานับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้า เย้สิบ เสียงซิปนี่เก่งเลย สวยไหมคุณแม่สวยไหม โอ้หนูชอบอ่ะรูปดูสิลูกรูปดิ
หนูหนูเอามือลูบเองลูก
โอ้ ครับ
หนึ่ง
อ๋อห้ามจับนะฮะห้ามห้ามลูกกระจกนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวกลัวไหม โอ้กลัวเหรอ อ่าดูดูดูครับ ก็มีหลายแบบว่าอันนี้ปลาปลากรายนะครับ ปลากราย ตามมาด้วยปลาแรดเผือก เออเพิ่นอยากอายถึงอย่างไรเนาะคือเอาหัวเก่าไปปุ่นเนาะ ทางนี้ครับปลาตะพัดครับ ปลาตะพัดนะ หันหน้ามาเบิ่งแน่ โอ้บ่ให้เห็นครับ เข้าสู่อุโมงค์ครับและนี่คือ ฉากหนึ่งนะครับใน ไทยบ้านเดอะซีรีส์นะครับนี่ เป็นตู้ปลาใหญ่นะครับ โอ้ ว้าคนนี้วิ่งแล้วครับ วิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลย เนตต้า กลัวเหรอกลัวปลาใหญ่เหรอ อ๋อ โอ้ไหนไหนไหนโหชอบชอบชอบโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นวิ่งใหญ่เลย วิ่งใหญ่เลย เอาสู่อุโมงค์ปลาใหญ่ครับ โอ้ โหปลาใหญ่มากครับ นี่ครับ วิ่งใหญ่เลยครับอ่ะ ไปอีกแล้วครับ <laughs> จากอุโมงค์ปลาก็มาที่ทางด้านในสุดนะครับของอควาเรียมครับ ก็มีหลายๆอย่างเลยนะครับอันนี้ปลา ปลายี่สกเทศนะครับ อ่าเป็นทั้งพันธุ์น้ำจืดทั้งพันธุ์น้ำเค็มครับอยู่นี่ อ่าปลาอินทรีเน็ตนะครับ หรือปลาอินทรีซิก นะครับ ด้านนี้ปลาคู่ครับ เป็นจะไดเนาะปลาคู่เนาะ เบิ่งกันครับ ปลาพรมหัวเหม็นก็มี โอ้แสดงว่าหัวเหม็นตกนะ อ่าเด็กน้อยวิ่งไม่หยุดเลยนะครับ จับโอ้ชี้ปลา ปลา โอ้ อันนี้คือปลาแรดดำนะครับโอ้โหตัวใหญ่มาก โอ้ สอแซงจูจูแล้ว ว้าว บรรยากาศอุโมงค์ปลาครับพี่ปลาตัวใหญ่ครับโอ้โห ปลา น้องๆครับมา เบิ่งป่าครับที่อุโมงค์ป่านะครับ โอ้สวยงามครับ ด้านนี้จะเป็น อีกหลายๆอย่างเลยนะครับด้านนอกนะครับ อ่ะขออนุญาตตัดไปที่กล้องด้านหน้านะครับ ปลา
หนึ่ง นับก่อน
โอ้โอ้
นับปลาก่อน
ได้แล้วนะครับสำหรับรูปถ่ายนะที่สวยๆครับที่ระลึก จากศรีสะเกษอควาเรียมนะครับนี่มุมนี้เลยครับผู้ใดอยากมาถ่ายรูปก็ มาได้นะครับ ส่วนทีมงานเรากำลังช็อป ของที่ระลึกของเล่นบ่ เออ อ่าเด็กน้อยๆนี่ ไปอีกแล้วครับเด็กน้อยๆเรา มากันที่สนามเด็กเล่นครับ เออ อ่าเนต้าครับกำลังจะลงครับติดขาอยู่ครับรอพี่องุ่น เอามาเลย เออ อ่าวิ่งไปเองขึ้นเองครับ อ้าวหาพี่องุ่นแล้ว ค้างเลย
เอารอสตาร์ทพร้อมน้อง
มาเลยเว้ย เบรกไม่อยู่